ประชากรของสิ่งมีชีวิต หรือ Population คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน สปีชีส์เดียวกัน ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่และช่วงเวลาเดียวกัน Distribution หรือการกระจายตัว รวมไปถึง Abundance คือการเจาะกลุ่มสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ ในการกระจายตัวสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทได้แก่ 1. Clumped Distribution เป็นการกระจายตัวแบบรวมกลุ่ม 2. Uniform Distribution เป็นการกระจายแบบมีระเบียบแบบแผน 3. Random Distribution เป็นการกระจายแบบสุ่ม จากการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่เลือกศึกษาคือ ควาย ในพื้นที่ 3,000 ตารางเมตร บริเวณหมู่บ้านหัวฝาย ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย พบการกระจายส่วนมากบริเวณพื้นที่ที่ศึกษา เป็นการกระจายแบบคลัมป์ คือการกระจายแบบรวมกลุ่ม เนื่องจากควายที่ศึกษามีทั้งตัวเต็มวัยและลูกควายที่ยังตามแม่อยู่ ทำให้มีการกระจายกันเป็นแบบรวมกลุ่ม และในพื้นที่มีหญ้าขึ้น มีการให้เปลือกสับปะรดกระจายหลายจุด เพื่อลดการแย่งอาหารกัน หากให้อาหารที่จุดเดียว ซึ่งบางช่วงมีการกระจายแรนดอมหรือการกระจายแบบสุ่ม เพราะควายสามารถเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่แบบอิสระไม่มีรูปแบบ การกระจายตามแหล่งอาหาร Age Sex Structure คือโครงสร้างของช่วงอายุและเพศ จากบริเวณที่ศึกษา พบช่วงอายุและเพศดังนี้ จากการสอบถามข้อมูล นายอำนวยใจขัน เป็นผู้ดูแลควาย มีควายทั้งหมด 47 ตัว แบ่งออกเป็น ตัวเมียมีลูกควายอายุ 1-2 ปี 12 ตัว ตัวเต็มวัยอายุ 3-5 ปี 20 ตัว และแม่พันธุ์อายุ 15-20 ปี 1 ตัว รวมตัวเมียทั้งหมด 33 ตัว ตัวผู้มีลูกควายอายุ 1-2 ปี 10 ตัว ตัวเต็มวัยอายุ 3-5 ปี 4 ตัว ไม่มีพ่อพันธุ์ รวมตัวผู้ทั้งหมด 14 ตัว ในวันที่ 26 มิถุนายน 2564 พบทั้งหมด 22 ตัว ตัวเมียอายุ 1-2 ปี 7 ตัว อายุ 3-5 ปี 8 ตัว และอายุ 10-15 ปี 1 ตัว รวมตัวเมียทั้งหมด 16 ตัว ตัวผู้อายุ 1-2 ปี 3 ตัว อายุ 3-5 ปี 3 ตัว รวมตัวผู้ทั้งหมด 6 ตัว วันที่ 27 มิถุนายน 2564 พบทั้งหมด 26 ตัว ตัวเมียอายุ 1-2 ปี 6 ตัว อายุ 3-5 ปี 9 ตัว และอายุ 10-15 ปี 1 ตัว รวมตัวเมียทั้งหมด 16 ตัว ตัวผู้อายุ 1-2 ปี 6 ตัว อายุ 3-5 ปี 4 ตัว รวมตัวผู้ทั้งหมด 10 ตัว วันที่ 28 มิถุนายน 2564 พบทั้งหมด 47 ตัว ตัวเมียอายุ 1-2 ปี 10 ตัว อายุ 3-5 ปี 20 ตัว และอายุ 10-15 ปี 1 ตัว รวมตัวเมียทั้งหมด 31 ตัว ตัวผู้อายุ 1-2 ปี 10 ตัว อายุ 3-5 ปี 4 ตัว รวมตัวผู้ทั้งหมด 14 ตัว ซึ่งสรุปได้ดังกราฟต่อไปนี้ Population Dynamic คือประชากรมีการเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ รูปแบบการเติบโตของประชากรหรือ Population Growth แบ่งได้ 2 ประเภทคือ 1. J-shape มีลักษณะกราฟเป็นตัว J คือ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มีอัตราการเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว 2. S-shape มีลักษณะกราฟเป็นตัว S คือ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มีอัตราการเพิ่มจำนวนไประยะหนึ่ง จะมีการกำจัดประชากรให้ไม่เกิน K หรือ Carrying Capacity ที่เกิดขึ้นจากการคัดเลือกทางธรรมชาติ เช่น อาหาร สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง เป็นต้น จากกราฟแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงของประชากรที่ขึ้นอยู่กับค่า R จากสูตร dn ส่วน dt เท่ากับ Rn สามารถหาค่า R ของประชากรควายในพื้นที่จำนวน 47 ตัวได้ดังนี้ ซึ่งได้ค่า R เท่ากับ 0.223 พบว่าค่า R มากกว่า 0 มีการเปลี่ยนแปลงของประชากรเพิ่มมากขึ้นได้ดังกราฟต่อไปนี้ จากกราฟพบว่าในวันที่ 1 มีประชากรควายในพื้นที่จำนวน 22 ตัว วันที่ 2 พบว่ามีประชากรควายในพื้นที่จำนวน 26 ตัว และวันที่ 3 มีประชากรควายในพื้นที่จำนวน 47 ตัว จากกราฟจะเห็นได้ว่าวันที่ 1 และวันที่ 2 พบประชากรควายในพื้นที่มีน้อย เนื่องจากประชากรควายจำนวนหนึ่งกินหญ้าอยู่บริเวณอื่น และมีฝนตกในช่วงเช้าทำให้คนดูแลไม่สามารถนำอาหาร คือเปลือกสับปะรดมาให้ควายได้ แต่ในวันที่ 3 ประชากรมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสภาพอากาศปกติ คนดูแลควายสามารถนำเปลือกสับปะรดมาให้ควายได้ จึงทำให้ได้กราฟในลักษณะเป็น J-shape R&K Selection หรือ R&K Species R Selection หรือ R Species คือ สิ่งมีชีวิตการเกิดมีจำนวนมาก การเจริญเติบโตใช้เวลาไม่นาน มีประชากรมาก เช่น แมลง กุ้ง กบ เป็นต้น K Selection หรือ K Species คือ สิ่งมีชีวิตการเกิดมีจำนวนน้อย การเจริญเติบโตใช้เวลานาน มีอัตราการเพิ่มจำนวนน้อยเมื่อถึงจุด K หรือ Carrying Capacity เช่น วัว ม้า แพะ เป็นต้น จากการศึกษาพบว่าประชากรควายที่ศึกษาเป็นแบบ K Selection เนื่องจากมีอัตราการเกิดมีจำนวนน้อย ครั้งละ 1 ตัว จึงมีอัตราการเพิ่มจำนวนน้อยและใช้เวลานานในการเจริญเติบโต โดยสรุปจากการศึกษาประชากรควายทั้งหมดจำนวน 47 ตัว ตัวผู้ 14 ตัว ตัวเมีย 33 ตัว ในพื้นที่ 3,000 ตารางเมตร มีการกระจายตัวส่วนใหญ่เป็นแบบรวมกลุ่มหรือ Clump และแบบสุ่มหรือ Random รูปแบบการเติบโตของประชากรหรือ Population Growth มีลักษณะเป็น J-shape และควายยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเกิดจำนวนน้อยและใช้เวลานาน เพียงครั้งละ 1 ตัว จึงทำให้เป็น K-selection หรือ K-species นั่นเองครับ